มา มาพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีตอนเช้า อากาศเย็นๆ เฮากำลังสิมาแล่เนื้อเฮ็ดอันนะ ซิ้นหลอดพี่น้อง ซี้นนี่มีก็หลายแบบได้ ซี้นติดเอ็น ซี้นแบบซี้นผ่อย ซี้นหยาบนะ ก่อนสิฮู้กับมื้อน่ะ มื้อก่อนน่ะ ไปซื้อซี้นเนาะ ไปซื้อซี้นนำแม่ค้า แม่ค้าละเว้าว่า โตนี้มันหยาบ เขาว่า แต่โตนี้มันผ่อย เขาว่า เออ ซี้นก็มีโตหยาบโตผ่อยบ่ ว่า เออ ว่ะ เออ เขาว่า หากซี้นแห้งนี่บ่เป็นหยังดอก ซี้นแห้งนะ มีดแม่ค้า มีดพ่อค้าเขา โอ้ย เข้าคักอีหลีได๋ เขาเฮ็ดนะ แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด แป๊บเดียวเขาซอยให้ออก ก็พอกินอยู่ได้โลละแสนเด้พี่น้องนี่ โลละแสนก็ประมาณ 200 บาท โล 200 บาทซะ ไล่ 200 ซะ เพราะว่า 100 นึงมันก็ตก 60 พัน ก็ 120,000 เด้ โลหนึ่ง 200 พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่ได้ไปตลาดเด้อ อันนี้ให้แม่ย่าข้อยซื้อมา ข้อยก็เลยสิเฮ็ดซิ้นหลอดให้ลาวกิน ดุแน่ มื้อนี้ดุแน่ กำลังคิดว่า โอ้ย สิเฮ็ดคลิปหยังนี้ลงให้นะ FC เบิ่ง ลงให้พี่น้องเบิ่ง พอดีสิเฮ็ดซิ้นหลอดพี่น้อง อันนี้ซี้นงัวบ่โตนี้ คือขาวๆ ซี้นงัว ซี้นงัวพี่น้อง ได้กินแล้วจะติดใจเขาว่า ข้อยสิเฮ็ดแซ่บๆ ซุก่อนข้อยเฮ็ดก็ยังได้กินตั้งว่า 4-5 มื้ออยู่พุ้น มื้อนี้ข้อยสิเอือบแซ่บๆเลย มาเด้อ ผู้ใดอยากเด้อ ถ้าข้อยบ่มักได้เอือบใส่อะนะ เอือบใส่งาข้อยบ่ใส่ ซี้นงัวเฮานี่บ่จำเป็นต้องใส่หยังหลาย ใส่แต่เกลือกับแป้งนัว กระเทียมก็แซ่บ แค่เฮาฮู้จักวิธีมัน มาติดตามนำกันเด้อ ซอยตอนใหญ่ๆ ไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเอง เฮาเฮ็ดกินเองก็ซอยตอนใหญ่ไปเลยเนาะ ข้อยยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่ ว่าสิต้มหมี่กิน แล้วข้อยจะไปต้ม ข้อยค้างหม้อเมี้ยนแหละ ข้อยสิมาซอยซี้นเมี้ยนก่อน เวลานะ จั่งสบาย ตอนใหญ่ๆ โลด ตอนใหญ่ๆ เนาะ แหล่ว่ามันหนาโพดจ้ะ พี่น้อง ซี้นหลอด ผู้ใดมักกินละเฮ็ดกินเองนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินเองให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง มันตอนใหญ่ดี กินก็อิ่ม กินตอนสองตอนก็บ่หมด กินเองนะ ไปซื้อเขานะ โอ้ย ตอก 20 บาทน้อยๆ หนึ่ง พอแล้วมาแล้ว เราก็สิมาซอย เพิ่นพากินข้าวก่อน มาต่อพี่น้อง ซอยซี้นให้มันแล้วซะ 2 โลพี่น้อง 2 โล สุดก่อนก็เฮ็ด 2 โล สุดก่อนซี้นมันสิงามกว่านี้ หลายเติบเลยพี่น้อง โอ้ ยังตอนนี้เบิ่งแน่ เบิ่งยังโคโลอยู่เบิ่ง กระเทียมพี่น้อง ตำกระเทียมกับหัวสิงไค ขากล้องก็อยู่เฮือนข่อยพุ้น จักหน่อยมาตำหลัง ตำแล้วสิเอือบเมี้ยนก่อน มาแล้วจั่งสิเอาใส่แนวตากแดดไปห้อยเลย เอือบซี้นงัวนะบ่จำเป็นต้องใส่กระเทียมก็ได้ หากข่อยสิใส่หน่อยหนึ่งซื่อๆ ให้มันเป็นพิธี ข้อยบ่มัก ข้อยใส่แต่กระเทียมก็แซ่บ เอือบหลายๆ ใส่หลายๆ แป้งนัวนะ ใส่หลายมันก็แซ่บเอง ได้จักนาทีนะ
35 ตัดต่อ
ตัดต่อให้มันหมุ่นก่อน เอือบซี้นงัวนี่ต้องเฮ็ดหมุ่นๆ เด้ บ่หมุ่นแล้วบ่แซ่บ เอาพอแล้ว เฮาซอยแล้วแล้ว อันนี้เฮาก็ตำเรียบร้อยแล้ว จักหน่อยเฮาสิมาหมักพี่น้อง จักหน่อยเฮาสิมาเอือบ แล้วเด้อพี่น้อง นี่เฮาตองมาเรียบร้อย ใส่เลย
บ่ มันค่อยโกกไปละ มันอันนั้น เขาใส่กรอบนี่ เออ บ่ได้แตก เขาใส่ละ มาแต่เขาได้นะ เขาถามไปคุณฟัง
45
ไปถามเลยครับ ถามมันได้ เขาส่งไปถามมันก็ได้ เมื่อจะเมื่อเยี่ยมบ่
จะลงสักการนี้
เส
ร็จแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง เฮาสิหมักเมี้ยนบัดนี้ หมักเมี้ยนจักหน่อยเฮาจะสิไปตาก ถ้าแนวตากก่อน แนวตากยังบ่มี
โอเค โอเค
อันแนวตากยังบ่มา บ่แม่นบ่มี เออ ยายก็สิไปหาหอยหอยเนาะ มา มากำลังสิตากกันนี่เด้อ โอ้ย มันต้องหาแนวห่อก่อน แนวใด เออ จักหน่อยถ้าเปม เปม มาเด้อเปม ถ้าเสื้อฟางมาห้อยก่อน มันหาบักตากยากพี่น้อง หน้าบ้านบ่มี มันติดแต่ขอบถนนนี่ ขอบหนทางนี่ ใครแต่มีอันแนวตาก ข้อยซื้อเมี้ยน ใครแต่ซื้อเมี้ยนสุดก่อน จับมามัดนี่ ขึ้น ขึ้นง่อยเทิง เออ เออ จับ สอดใส่ เออ เออ สิตากมานี่ จับเอ้ยเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ตากยากเด้ คือผู้เดียว แค่บ่มัดเมี้ยน ตาก จับแป๊บเดียว ใครแต่มีแนวตาก สุดก่อนข่อยว่าสิเฮ็ดเป็นเงินนะ ตอกตอกผัด โอ้ย มันยาก ก็เลยไปซื้อซะ จริงก็บ่ได้แพงดอก 100 บาทหนึ่ง โอ้ย จักนี่ตากมันนี่แต่โดน แดดก็บ่มีมื้อนี้เนาะ ครึ้มๆ สิแห้งอยู่บ่ล่ะนี่ ใครแต่แมงวันบ่ตอมเลยพี่น้อง เฮ็ดมื้อนี้สะอาด ให้เฮาเฮ็ดไปตอกไปห้อยนะ ป้า ยืนไล่แมงวันนะ ข้อยเคยแล้ว ข้อยแล้วว่า อู้ เศร้าละบาดนี้มันง่ายก็เฮ็ดเอา เบิ่งเด้อ บัดปิ้ง แซ่บแท้ๆ แล้วแบบนี้ แซ่บก็คือว่าแซ่บ เค็มมันน่ะ เค็มเฮ็ดเค็มแล้วมันเป็นตากินโลด ซี้นแห้งซี้นหลอดนี่ ต้องเฮ็ดหวานๆ นัวๆ เข้าเมี้ยน คักได้แบบนี้ แมงวันบ่ตอม ขี้ฝุ่นก็บ่เข้า ตากแคมแดดแห้งกับแดดเดียว แดดเดียวเขาจะเอิ้นแห้งแดดเดียว มันคือตากมื้อเดียว ตากแบบพอแบบทอดได้นะ บ่ตากแห้ง ถ้าซี้นแห้งมันก็แห้งเลย อันนี้ซี้นแห้งแดดเดียว แบบตากแดดมื้อเดียวจบ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแดด ตากสองมื้อ มาใส่งานเลยพี่น้องนะ ตามมาเลย เออ ตามมา เออ มาจ้ะละ เออ เห็นบ่พี่น้อง ข่อยสะหอย โอ้ย ขากล้องกะเหี่ย พอแล้ว อย่าแยกแล้ว มันแก้มันยากเด้ ไปแล้วแหละพี่น้อง แล้วแล้ว แล้วแหละพี่น้อง ข่อยตากแล้วแหละ ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาแหน่เด้อ ลุงป้าอา จึงบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย